ต่อไปนี้เป็นคลิป ท่าสอนบริหารร่างกายโดยแพทย์แผนจีน เพื่อให้ผ่านช่วงวัยอันตราย ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ให้มีอายุยืนยาว แต่ละท่ายืดเส้นตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า โดยเฉพาะควรทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่องทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นท่ายืดศีรษะ หัวไหล่ หลัง เข่า และเขย่งเท้า ท่าเหล่านี้เป็นท่าที่คนจีนถ่ายทอด อบรม ให้มีวิสัยนิสัยทำอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายพันปี ทำให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่น ไม่ยึด ไม่ตึง ไม่เกร็ง จนเกินไป แต่จะต้องมีนิสัยพยายามทำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงชีวิตที่เลยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถลื่นล้ม หกล้ม สะดุด หรือเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายในทุกสถานที่ทุกเวลาประมาทไม่ได้ จำที่เราจะต้องพยายามฝืนฝึก แม้จะทำได้ยากในวัยที่เกินอายุ เจ็ดสิบ ขึ้นไปแล้ว แต่บุคคลที่เขานำมาให้เราดูเป็นตัวอย่าง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลต้นแบบ และท่าทางก็ไม่ได้ยาก อย่างเช่นการฝึกยกน้ำหนักของภาคตะวันตกแต่อย่างไร เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจตั้งแต่การยืดหด ผ่อนคลาย การรัดตัดต่อ ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่น มีเลือดลมไหลเวียนดี มีพลังลมปราณต่อเนื่อง ก็จะพาให้เลือดลมของเราเดินคล่องสะดวก และสามารถผ่านวัย เจ็ดสิบ สู่วัย แปดสิบ ได้ดังใจหมาย อันขอให้ย้อนกลับมาดูคลิปบ่อยๆ ทำแค่เพียงครึ่งหนึ่งของคลิปนี้ ก็จะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า และจะทำให้เรามีจิตใจเบิกบาน ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องตึงเครียด กับอาการตั้งแต่ปวดหัว ปวดไหล่ ปวดเอว ปวดเข่า ขอบคุณครับ